Hello สวัสดีทุกชีวิตครับ วันนี้ผม Mr.morgan มาอีกแล้วครับ มาสอนกีตาร์กันอีกครับ วันนี้มีเรื่องที่สำหรับมือใหม่หน่อยนะ คนที่จะฝึกโซโล่ จะฝึกยังไงให้โซโล่แล้วมันรู้สึกว่าต่อเนื่องนะฮะ มีพลังของนิ้ว วันนี้จะมาสอนเทคนิคการให้นิ้วมีพลัง นี่คือการเล่นแบบ Hammer on Pull Off แต่มันจะนำไปสู่ที่เราจะเรียกกันว่าโซโล่แบบเล่นแบบ Legato อ่า คือยังไงฮะ คือดีดทีหนึ่ง แล้วใช้เทคนิคของการ Hammer on Pull Off คือดีดน้อยแต่เล่นเยอะนะฮะ คือดีดมือเนี้ยน้อย ดีดครั้งเดียวเห็นไหมฮะแต่ได้โน้ตเยอะนะครับ เช่น เราปกติเราจะเล่นเล่นอย่างนี้ ดีดหนึ่งครั้งได้หนึ่งเสียง แต่คราวนี้ดีดหนึ่งครั้งได้สามเสียงนี่แหละครับ ใช้เทคนิคของ Hammer on Pull Off Hammer on คืออะไรครับ Hammer คือค้อนนั่นเองนะครับ เอ่อ Hammer คือดีดไปอย่างนี้แล้วก็ใช้นิ้วเนี่ยตบ ตบลงไปให้ดัง Pull Off ก็ดึงขึ้นเนี่ย นี่ฮะ ฉะนั้นเวลาเราฝึก Hammer on Pull Off เนี่ยเราจะฝึกงี้ มันได้การฝึกของพลังนิ้วไปด้วย ให้ดังนะ ไม่ดีดเลย กีตาร์โปร่งเนี่ยอะคูสติกเนี่ยยิ่งเล่นยากเพราะว่ามันจะไม่มีเครื่องช่วยไฟฟ้าทำให้มันเสียงดัง ฉะนั้นเราต้องใช้พลังนิ้วค่อนข้างเยอะเล่นไปมากๆก็จะเมื่อยมือตรงนี้นะครับ ฉะนั้นไม่ไม่ฝึกมาเนี่ยไม่ได้ <laughs> แรงไม่พอ ฝึกทุกนิ้ว พอเราฝึกอย่างนี้แล้วเนี่ยนะครับ มันก็จะนำมาใช้กับตรงนี้ ดีดหนึ่งครั้ง เวลาเรา hammer on ลงไปอาจจะเป็นสเกลก็ได้แล้วแต่นะครับ อันนี้ผมเล่นสเกล C นะ ดีดหนึ่งครั้ง ตบไปสองครั้ง นี่คือเราดีดทุกทุกครั้งเลย อันนี้เราไม่ดีด เสียงมันจะต่างกันแน่นอนครับ คือเขาเรียกว่าความหนักเบาของเสียงจะจะเกิดที่ไม่ไม่เหมือนกัน เช่นเราเล่นอย่างนี้ แต่ถ้าเล่น น้ำหนักมันจะไม่เท่ากัน เพราะว่าแรงที่เรากดลงไปเนี่ย มันจะเบากว่า เบากว่าที่เราจะเล่น มันต้อง เราก็นำมาใช้ในเพลงของเราได้นะครับ ลองสังเกตดูว่าผมดีดกี่ครั้งแล้วก็เล่นไปกี่ครั้ง เห็นไหมบางช่วงไม่ได้ดีดเลย นี่แหละฮะ มันจะเกิดความสวยงามเขาเรียกขึ้นลงได้นะฮะ มี มีความเขาเรียกว่า เขาเรียกว่านุ่มนวลน่ะ คือมันไม่ไม่ไม่ทื่อไปแบบเนี้ยนะ มันต้องมีขึ้นลงบ้างเป็นธรรมดาของการเล่นน้ำหนักเป็นเรื่องปกติที่เราจะต้องมีนะฮะสำหรับการเล่นดนตรี ลองไปฝึกกันดูฮะสำหรับน้องๆหรือมือใหม่ที่อยากจะฝึกฝนการโซโล่ให้มีพลังนิ้วต้องฝึกนิ้วก่อน แล้วมารวมกัน เอาละครับ เจอกันใหม่ครั้งหน้า ขอบคุณทุกชีวิตครับ บ๊ายบาย